ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะที่หมู่บ้านช้างบ้านตากลางนะคะจังหวัดสุรินทร์ ค่ะวันนี้รู้สึกขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ท่านได้มอบอาหารให้แก่น้องช้างของเราได้รับประทานนะคะ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านดร.ชยานันท์นะคะท่านดร.ชยานันท์ ท่านได้มอบอาหารให้แก่น้องช้างของเรานะคะเป็นช้าง ที่ย้ายถิ่นฐานนะคะเป็นช้างตกงานย้ายถิ่นฐานจาก พัทยามาบ้านเกิด ของเรานะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ ขอบคุณจากใจจริงนะคะที่ท่านได้เอ็นดูน้องๆช้างน้องช้างของพวกเรานะคะ ขอให้ชีวิตของท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ
งั้นพูดว่าไม่รู้ว่าจะจันพูดตะกี้ไป
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะมาดูน้องช้างของเรารับประทานกันนะคะ
เงี้ย kalau apa tahu anu tehไป
โอ้โหอร่อยอร่อยใหญ่เลยนะคะ
เห็นไหมมีช้างก็เอาให้มาต้องให้เขาบอก
กินกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ
ไม่
เดี๋ยวพี่โดโด้ก็กำลังจะมานะคะพ่อควานยังไปเอาอยู่
ต้องกี่ทางอีกเหรอ
พี่โดโด้มาแล้วนะคะ โดโด้พ่อพันธุ์ของครอบครัวนะคะ
ที่ว่ามาเลยที่ว่าเลย
มีลูกอยู่2เชือกแล้วนะคะโดโด้
ว่า ว่ามาหน้าไหมว่ามาจบเลย
อาครีมอร่อยไหมเอ่ยลูก
เอาพันวันไปในวันนี้
อร่อยไหมคะคนสว
เอาพัน
ย
เอ้ยวะเนาะ
อาครีมอร่อยใหญ่เลย
ฮับ เอ้ยวะ แม่น่ะเอาพันก็ยังพันเลยบางแม่นอน
พี่โดโดมาแล้วนะคะ
ไม่น่าจะจำมา มาบอกตามมากู มันก็จะได้ที่มา
ค่ะอาหารช้างวันนี้นะคะก็จะมีมันแก้วนะคะมันแก้วแล้วก็แตงกวานะคะส่วนกล้วยนะคะกล้วยพรุ่งนี้ถึงจะมาส่งนะคะ
นี่
ยังไงก็ขอบคุณท่านดร.
ตอนนี้จะรู้แล้วเลย
นะคะที่เอ็นดู น้องช้างของพวกเรานะคะ
กูโดนเนี่ยแต่จุกยุบ กูจะบอกครูเริ่มจากวันให้แล้วน้อง กูจะบอก กูเรียนปอเต้นเรา
กินกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะ
ภาษากูทำไมอยู่ละคนได้เรื่องคือละ
นานๆนานๆได้กินของอร่อยทีนะคะแต่ก่อนก็จะกินพวก
นอด
ต้นสับปะรด หรือต้นหญ้านะคะวันนี้ได้กินมันแก้วแล้วก็แตงกวาอาครีมหันไปไหนลูกครีมซี่ อาครีมจ้าอิ่มหรือยังคะลูกฮะ ดูนะคะหันหลังให้กล้องแล้วนะคะ อาหารมาแล้วครีม มากินต่อแล้วลูกแล้ว ยังจะไป คิดถึงแม่นะคะแม่ก็ยืนอยู่ฝั่งนู้นนะคะแม่ลินลิน
โอ้น้องชายรู้แต่บูเตโบตัวชงเตโบ
อาคิมซี่กินต่อลูก สงสัยจะอิ่มแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อกี้กินเอากินเอานะคะ
กำลังเจอห้อย
ยังจะอายกล้องนะคะยัง
กำลังเจอห้อยอยู่ไปเหมือน
ตื่นพื้นที่นิดนึงนะคะเริ่ม
กำลังเจอห้อยอยู่เนี่ย
เจ้า
ชินบ้างละ
อยากรู้ไหมแล้ว
บักคลั่ง บักคลั่ง
ฮะ
บัก
บอกโมสได้ไหม
บักตัง
แต่คำคือกูปัญญา
ลำฮะกูช่วยมองเนี่ย
นั่นวะ ไอ้นี่คือตัวเห่าไง
อาครีมหันมาลูก
คิดดู
หันมาแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาชมความน่ารักของน้องช้างแค่นี้นะคะ อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะทางช่อง คนกับช้าง Family นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้กับเราช่องคนกับช้าง Family ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
ก็มันแต่ละวัน
ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ